หลังจากที่ว่าใช้มาครบ1 เดือนแล้วนะครับ แต่จะมารีวิวให้ดูว่าเจอปัญหาอะไรบ้างนะครับ นี่ครับ ตรงรุ่นเลยนะครับ ตัวนี้ ก็อันดับแรกนะครับ ที่ว่ามีปัญหาของรุ่นนี้นะครับ น็อตตัวนี้จะ หายนะครับ อันนี้ถ้ามีเพื่อนๆท่านไหนเป็นแบบเดียวกันนะครับ ให้เม้นมาใต้คลิปเลยนะครับ คือเจอ อันดับแรก น็อตตัวนี้ หลุดหายนะครับ อันที่สอง ที่มันมีปัญหาอยู่ก็คือตัวเนี้ย มันดังฝาครอบตัวเนี้ยครับ เวลาขับไปสักพักมันจะมีเสียงดังนะครับ อันนี้สาเหตุน่าจะมาจาก ตอนที่เขาเช็ครถใหม่นะครับ ตัวเนี้ยเวลาที่เขาเติมรถใหม่เขาต้องถอดตัวนี้ออกมา แล้วก็ใส่แบตเตอรี่ ตัวนี้จะเป็นตัวแบตเตอรี่อยู่ข้างในนะครับ แล้วเขาใส่เขา มันน่าจะไม่แน่นหรือไงเนี่ยแหละครับ มันจะมีเสียงดัง เวลาขับไปสักพักมันจะมีเสียงดังจากจุดนี้ อันนี้เป็นจุดที่สองนะครับ เสียงดังมาก อันนี้ถ้าใครเป็นเม้นใต้คลิปวิดีโอด้วยนะครับ อันที่สองนี่เสียงดัง ไอ้ตัวนี้อันแรกนะครับ ตัวนี้ น็อตหลุดหาย อันนี้ยังหายกันสดๆเลย ถ้าใครเป็นนะครับ เม้นมานะครับ ว่าใครเคยเจอบ้างนะครับ อันที่สองตัวนี้ จะต้องเคยเจอนะครับ อันที่สอง ส่วนอันที่สามนะครับ นี่ครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเจอกันหรือเปล่าครับ ตัวนี้มันจะเหมือนกับหลวมๆแต่ว่ามันก็แน่นอยู่นะ มันก็ใช้ได้แหละ แต่ว่าคล้ายๆกับว่ามันหลวมๆนะครับ แต่ตัวนี้จะมีลูกยางรองอยู่ เป็นลูกยาง นะครับ มันจะรู้สึกว่ามันไม่แน่นที่จริงมันแน่นนะตัวนี้มัน นะครับ มันจะรู้สึกหลวมๆอันนี้ที่สามถ้าใครเจอนะครับ ใครเจอของรถตัวเองเม้นมาใต้คลิปวิดีโอนะครับ ส่วนอันที่สี่นะครับ ที่มันมีปัญหาก็คือ เสียงดังอย่างตรงเนี้ย เสียงดังเวลามือกดแล้วหายครับ เสียงมันดังตืดๆๆๆน่าจะเป็นกันหลายคันเลยครับ ตอนนี้ผมเจอ บ่อยเหมือนกันนะครับ เวลามันดังก็เอามือกดก็หาย อันที่สี่อันนี้ถ้าใครเจอ ตัวนี้ เม้นบอกใต้คลิปด้วยนะครับ ที่สี่นะครับ ตัวนี้ นะครับ อันที่ห้านะครับ คือเวลาปิดเบาะเนี่ย มันจะเอียง มันเหมือนกับโยกเยกได้นะครับเห็นไหมครับ ตัวนี้ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าปัญหาหรือเปล่านะ แต่ว่าสำหรับผมมันคือมันเหมือนหลวมๆมันออกจะโยกเยกนะครับเบาะ นะครับ เวลาปิดก็บางทีปิดไม่สนิทนะครับ ลักษณะการปิดบางทีปิดอย่างนี้ ปิดไม่สนิทบางที ต้องใส่แบบระมัดระวังหน่อยนะครับ เวลาปิดก็ปิดแบบ นี้อ๋อ ครับนะครับ เวลาที่ปิดเบาะ เปิดมาสุดก็ลักษณะปิด บางทีเบาะเราล็อกไม่อยู่อันนี้ ต่อมาเลยครับตอนนี้ เบาะล็อกไม่ค่อยอยู่ครับตอนนี้ ขับไปเด้งหลุดออกมาเอง อันนี้ไม่รู้ใครเคยเป็นบ้างหรือเปล่านะครับ อันนี้ข้อ5เนาะ ครับมันขับไปแล้วเบาะมันไม่ล็อกนะครับ บางทีมันจะเด้งออกมาเองเงี้ยครับ นะครับ อันนี้ปัญหาที่เจอบ่อยนะครับถ้าใครเคยเจอเรื่องนี้ก็เม้นใต้คลิปวิดีโอมาเนาะ ตัวนี้ มันล็อกเราล็อกไปแล้วสักพัก มันเหมือนมันไม่อยู่ มันเหมือนมันไม่อยู่นะครับ อันนี้พอเรา เด้งขึ้นมาหลุด นะครับบางทีมันล็อกไม่ค่อยอยู่ตัวนี้ต้องมาระมัดระวังเวลาปิดเบาะนะครับ เนี่ยครับ มันจะมีเดือยตัวนี้อยู่ กับล็อกตัวล็อกของมันอยู่ในนี้นะครับ ก็ดันให้กระชับบางทีคิดว่ามันล็อกแล้วแต่มันไม่ล็อกนะครับ นี่ต้องให้มันดังแกลก ดังนั้น ต่อมานะครับ พวกเปลือกพวกเนี้ยมันจะไม่ค่อยแน่นนะมันจะรู้สึกว่ามันจะดังๆนะครับ มันจะออกห่างๆหน่อย มันจะไม่ค่อยแน่นนะครับอันนี้รถหลังจากที่ใช้ไป1 เดือนนะครับ ก็จะมีเสียงดัง ส่วนใครที่เคยเจอปัญหาแบบ ไหนมาก็ลองเม้นดูนะครับอันนี้สิ่งที่ผมเคยเจอ ต่อมาครับตัวนี้จะมีเวลาเบรกนะครับเบรกหน้า จะมีเสียงดังนะครับ เบรกหน้าเนี่ยจะมีเสียงดัง ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเจอกันบ้างหรือเปล่านะครับบางทีเรา ขับไปเนี่ยมันจะมีเสียงดังจิ๊ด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  แต่บางทีเราคิดว่ามันดังจนเป็นปกติละนะครับ อันนี้ก็คิดว่าเป็นปัญหาเหมือนกัน แต่ถ้าของเพื่อนๆนะครับใครที่เป็นแบบนี้ก็ลองเม้นใต้คลิปวิดีโอมานะครับ ว่าใครเคยเจอบ้าง ส่วนอีกตัวนึงก็คือเวลาที่เราสตาร์ทบางทีแบต มันเหมือนตอนเช้าๆนะครับ มันเหมือนกับว่าไฟมันไม่พอนะครับ แต่หลังจากที่ใช้ไปสักพักหนึ่ง ประมาณ 3-4 โลมันก็เป็นติดปกติ แต่ช่วงเช้าเวลาสตาร์ท มันจะสตาร์ทเหมือนแบตเตอรี่ไม่พอ ต้องสตาร์ทเท้าช่วยแต่หลังจากนั้นก็ขับปกติครับ นะครับ แต่หลังจากนั้นก็ปกติ โอเคก็น่าจะมีประมาณเพียงเท่านี้นะครับของเพื่อนๆนะครับถ้าใครเคยเจอ ก็เม้นต์มาใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับใครเคยเจอแบบไหนบ้างนะครับ อย่าลืมนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกด ถูกใจคลิปวิดีโอให้ด้วยนะครับ จะได้หาข้อมูลดีๆมา เผยแพร่ให้กับเพื่อนๆอีกนะครับ โอเคงั้นวันนี้ขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ